วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขตบางกะปิ ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ สี่สิบหก ในหัวข้อพลังของวิทยาศาสตร์สู่เป้าหมายการพัฒนาแบบยั่งยืน ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่นักวิทยาศาสตร์อาวุโส นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น กลุ่มนักเทคโนโลยีดีเด่น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น และนักเรียนชนะเลิศโครงการวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการประชุมครั้งนี้ขึ้น เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักวิชาการ อาจารย์ นิสิต นักศึกษา และผู้ที่สนใจ ได้รับรู้ความก้าวหน้างานวิจัย สร้างเครือข่ายกับกลุ่มนักวิจัยระดับโลก ก่อให้เกิดการพัฒนาทัดเทียมนานาชาติ นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จากนั้นทรงรับฟังปาฐกถาพิเศษต่างๆ อาทิ เรื่องวิทยาศาสตร์ทุกสาขาตอบสนองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ โดยศาสตราจารย์จอห์นวอร์เนอร์จากสหรัฐอเมริกา และนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ริเริ่มเรื่องหลักการเคมีกรีน เพื่อการพัฒนาแบบยั่งยืน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนจาก ยี่สิบห้า ประเทศ โดยประชุมผ่านระบบออนไลน์สำหรับผู้ที่อยู่ในต่างประเทศ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 นอกจากนี้ในงานยังมีการบรรยายและนำเสนอผลงานวิทยาศาสตร์พื้นฐานและนวัตกรรมจากประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า ห้าร้อย ผลงาน ตลอดจนการสัมมนาเกี่ยวกับงานวิจัยเฉพาะทางที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์หลายด้าน อาทิ covid19 การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ พลังงานทดแทน กระบวนการผลิตแบบกรีน การแก้ปัญหาพลาสติกในทะเล และการเวิร์กช็อปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนิสิตนักศึกษา ผ่านการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์จริง วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยมหิดลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขากายภาพบำบัดแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขในโครงการต่างๆอาทิโครงการกายภาพบำบัดโครงการเก้าอี้สุขใจโครงการรองเท้าคู่แรกและโครงการสิริเวชยานสำหรับผู้ป่วยติดเตียงในถิ่นทุรกันดารที่ไม่สามารถไปสถานพยาบาลเพื่อรักษาตนเองได้รวมถึงโครงการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จากประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวที่จัดโดยคณะกายภาพบำบัดร่วมกับส่วนงานในมหาวิทยาลัยมหิดลอย่างต่อเนื่องทุกปี ในวันนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่คนและพระราชทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบจำนวน สองพันเก้าสิบแปด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าผู้เป็นบัณฑิตถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเพราะได้ผ่านการศึกษาอบรมวิชาความรู้ขั้นสูงมาเป็นอย่างดีความรู้ความสามารถดังกล่าวเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างยิ่งสำหรับใช้ปฏิบัติงานแต่ในการใช้เครื่องมือนั้นจะต้องใช้อย่างระมัดระวังโดยพิจารณาถึงความเหมาะสมความถูกต้องตลอดจนข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบและรอบด้านด้วยข้อสำคัญบัณฑิตควรดำรงรักษาไว้ซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนจะได้ปฏิบัติงานร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายได้อย่างราบรื่นโดยนำความรู้ความสามารถมาใช้ให้ประสานส่งเสริมกันเพื่อให้งานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพในโอกาสที่บัณฑิตจะได้ออกไปประกอบอาชีพการงานจึงขอให้พิจารณาเรื่องนี้ให้เข้าใจและนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติแต่ละคนจะได้นำความรู้ความสามารถที่อุตส่าห์สร้างสมอบรมมาไปใช้ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์ได้จริงสมกับที่เป็นบัณฑิต วันนี้ที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ เก้า ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี ในฐานะรองประธานอนุกรรมการและคณะติดตามผลการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลาง และการสนองพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี รวมถึงสถานการณ์น้ำของจังหวัดจันทบุรี โดยจังหวัดจันทบุรีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่สิบ โครงการ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร จำนวน สอง โครงการได้แก่ โครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนอง สอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริปัจจุบันได้อำนวยประโยชน์แก่ราษฎรโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดปี ในโอกาสนี้องคมนตรีติดตามการดำเนินงานคลองภักดีรำไพซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยเนื่องจากมีถนนสามสายขวางกั้นทางน้ำ โดยคลองภักดีรำไพสามารถผันน้ำส่วนที่เกินได้ถึง สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และจากเหตุการณ์ฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโนอึลระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา สามารถระบายน้ำจากตัวเมืองจันทบุรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร แสดงถึงผลสัมฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีตลอดจนช่วยป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มในช่วงฤดูแล้ง และเก็บกักน้ำได้ถึง สอง ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรและใช้ในกิจกรรมอื่นๆ โดยมีพื้นที่รับประโยชน์ ห้าพัน ไร่ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนออกกำลังกายสำหรับชาวจันทบุรีและบุคคลทั่วไปด้วย และจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปติดตามผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการน้ำ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองสารทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏ มีขนาดความจุ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ไร่ และช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานตอนบนของอ่างเก็บน้ำได้อีก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบเมล็ดพันธุ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่ ชนิด ให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำ สิบสี่ กลุ่ม พร้อมกับร่วมปล่อยปลาตะเพียนลงในอ่างเก็บน้ำ เพื่อขยายพันธุ์สร้างระบบนิเวศให้มีความสมบูรณ์อย่างยั่งยืนยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมสวนผลไม้ของนางสาวธิดารัตน์สัตถี รองประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำระบบท่อส่งน้ำบ้านชำตาเรือง ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการโดยบริหารจัดการน้ำในการปลูกพืช ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวมีความมั่นคง ปัจจุบันกลุ่มผู้ใช้น้ำมีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ส่วนใหญ่ทำสวนทุเรียน มังคุด เงาะ และกล้วยไข่ มีพื้นที่เพาะปลูกรวม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ มีผลผลิตรวม สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าผลผลิตกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และโอกาสนี้องคมนตรีปลูกต้นทุเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรในการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนต่อไป